เดี๋ยวไป หนูขอมือแม่หน่อยขอมือกับขอมือเอ็ดดี้เก่งลูกอีกข้างนะลูกอีกข้างนึงอีกข้างเอ็ดดี้เก่งนะลูกเนาะอ่ะเดี๋ยวแม่ให้กินนะลูก นี่ของเอ็ดดี้นะ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เดี๋ยวแม่ลองกินแป๊บนึง เกียร์ลูกเกียร์ นี้นะลูกเกียร์นี้นะ อุ้ย เกียร์ของเก่งของแม่นะลูกนะ แป๊บนึง เดี๋ยวค่ะ ขอมือที่นั่งขอมือ เลยข้างนี้ ข้างนี้ เก่งลูกเก่งเก่งเนาะ อ่ะ จะเกียร์กินเนาะ โอ้ลูกชายแม่เก่งทั้งสองตัวเลยเด็กดีนะลูกนะ เด็กดีนะ หมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดเลยครับ หมดแล้ว